ค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอจอมบึงกันนะคะ อยู่ที่โต๊ะจีนนะคะ โอซิ่งโต๊ะจีนนะคะ ก็วันนี้ได้มาสัญจรนะคะที่นี่นะคะ โดยที่ คุณโอก่อนเลยเริ่มแรกเนาะสักก่อนเลยคนนี้นะคะ
ค่ะ
ตามไปสักที่สีเมืองนะคะ แล้วก็คุณเก๋นะคะก็ได้ลงนะนะคะกับเราวันนั้นนะคะ แล้วก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่ได้เชิญหมอปุญหมอฮิมได้ให้มาสัญจรที่ตรงนี้ มันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะถึงได้ได้เชิญมาในวันนี้
มันเฮงแล้วก็ปัง
ค่ะ อืม อ่า มันดี
มันดีขึ้นค่ะมันดีขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่างานการงานการเงินเข้ามาอยู่ตลอดไม่ขาดสายอะค่ะ
มันดีขึ้น อืม ค่ะ
อืมคือมันดีขึ้นอะมันปังขึ้นนะคะ
ค่ะ เราก็เลยอยากให้ทุกคนที่ทำงาน
ใช่ที่ทำงานด้วยกัน
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานลูกน้องได้เสริมไปด้วย
ใช่ ให้แบบใช่ให้เสริมไปด้วยกันให้แบบรุ่งเรืองไปด้วยกันนะคะค่ะ
อืม เนาะ เนาะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ธุรกิจจะได้ ธุรกิจการทำธุรกิจนะคะ ถ้าหัวเรือนะคะ หัวเรือพายอยู่คนเดียวก็ไม่ได้นะก็เลยส่งผลนะคะทำให้ลูกน้องบริวารเนี่ยยิ่งได้ได้มามูด้วยกันนะคะ
ใช่
สายเดียวกันนะก็เรียกว่ายิ่งพากันขึ้นขึ้นขึ้นไปนะคะ
ใช่ ใช่
วันนี้ก็หมอปุญก็หมอปุญกับหมอฮิมนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญในวันนี้นะคะ กับคุณโอแล้วก็คุณเก๋ด้วย แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ก็ขอให้พลังบุญนะคะ ในวันนี้นะคะ วันนี้ที่ทุกคนได้มาในวันนี้คุณเชื่อว่าทุกคนมาด้วยปัญหานะคะ ทุกคนมาด้วยความทุกข์แล้วก็เชื่อมั่นสุดใจว่าทุกคนจะต้องกลับไปมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอน ก็ขอให้พลังบุญในวันนี้นะคะ ที่หมอปุญได้ทำในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนที่เขากลับไปเขามีชีวิตดีมากขึ้นเท่าไหร่คุณก็ขอให้คุณโอแล้วก็คุณเก๋แล้วก็ทุกๆคนนะคะ มีชีวิตดีมากขึ้นเท่านั้น ทุกคนเขากลับไปเขามีเงินมีทรัพย์เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมากขึ้นเท่าไหร่คุณก็ขอให้พลังบุญนี้นะคะ ส่งกลับให้คุณโอแล้วก็คุณเอ๋นะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
ขอให้มีเงินมีทรัพย์เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็สำคัญ ทุกคนเขากลับไปเขาพบเจอความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเท่าไหร่เพราะคุณก็ขอให้พลังบุญนี้นะคะ ส่งกลับให้พวกเราทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเท่านั้น วันนี้ขออนุโมทนาบุญในการเป็นสะพานบุญในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุเฮงเฮงปัง
สาธุ
นิด
ปังนะ
ค่ะ
นึงครับก็
สาธุค่ะสาธุ
การบอกต่อเนาะมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับเพราะว่าเขาเขาปรับเขาเปลี่ยนดีขึ้นแล้วนะครับแล้วเขาบอกกับคนที่เขารักเขาบอกต่อนะครับคือไม่ได้ดีต่อตัวเองนะครับบอกคนรอบข้างอันนี้เป็นสิ่งเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
อืม พลัง ใช่ เรียกว่าการให้โดยไม่มีข้อแม้
แต่ผมก็อยากเรียกบอสนะครับ
อ๋ออยาก
ว่าเป็นหัวเรือใหญ่เนี่ยนะครับสำคัญนะครับถ้าเขาคิดเขารักทุกคนผมเชื่อว่าที่เนี่ยรักเขาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับวันนี้พวกเราขอบคุณนะครับอนุโมทนากับสะพานบุญครั้งนี้ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะเฮงเฮงปังปังทุกคนเลย
สาธุ
เจอกันอีกค่ะ
ครับ
เจอกันแน่นอน
สาธุค่ะ
<laughs>